เอาสวัสดีครับก่อน ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชัยวิทย์เจปะฮอน
วรวิทย์แก้วประโคนชื่อเล่นชื่อว่า วายุอะไร
อายุยาว
เด็กชายวรวิทย์แก้วประโคนมาไหม
ว่าครับ
โอเค เราจะมาลองทดสอบภาษาอังกฤษ กับศัพท์ สี่สิบ คำว่าน้องวายุจะสามารถตอบได้ไหมครับ เด็กสระกาวเทคหนึ่ง แตงโม
แม่อ่อน
กล้วย
เป็นแบบนี้
ส้ม
ทำออเรน
apple
แอปเปิล
strawberry
แอปเปิลจะเป็นแค่ชัว
head eye
อาจารย์
ear
เอียเออ
mouth
บางปาก
nose
นี่
โอเค เก่งมาก ต่อไป เกี่ยวกับสัตว์บกนะครับ มด
มด
ant มด
ไอ้มด
งู
นูนได้เด็ก
ควาย
ไปพักอยู่
หมา
อาบะ
หมาอะไรลูก
มาตั้ง
cat
ยาวเห็ด
เสือ เสือ ไทย
ฮาโด
สิงโต
ตัวละอด
ม้าลาย
เวลา
ช้าง
เอลเลอร์
แม่วัว
ทำเรื่องเรือ
กระต่าย
เรือรูปเดิน
กวาง
ปากเรือ
หมี หมีอะไร หมีแบร์
แวว
ไก่
เอ็กเอ็น
เป็ด
เป็ดตัก
หมู
รถผิด
กุ้ง
ทุกสิ่ง
หอย
บ้านไหล
หอยอะไร
มามาเชล
ปลาหมึก
ไม่หมูเบอร์เพชร
เต่า
ตัวชอบ
กบ
ฮอกออบ
ปลา
ฮอกฟิต
ฉลาม
ชาร์ก
ปู
บูเฮบ
นก
โปเกบอท
ผึ้ง
พุ่งปี
ผีเสื้อ
บิชัวชิชัวเอ้ย
butterfly แมงมุม
นูมไบแมน
โอเค หันมาขอบคุณกล้องก่อน ขอบคุณครับกล้องรอแล้วก็ยิ้มสวยๆ
ดีครับ
ยิ้มสวยๆดิ ยิ้มสวยๆดิ ยิ้มสวยๆยังไง นี่แหละครับ กะจะทำคลิปกับเด็กดื้อครับ แต่ว่าซนมากครับ เหมือนจับปูใส่กระด้งครับ กะว่าจะทำคลิปให้ออกให้มาดีกว่านี้หน่อย แต่ว่านี่แหละครับ คือได้ดีที่สุดแล้ว ก่อนจะให้ตอบได้ครับ ลิงชัดๆครับ นี่ครับ อีคิวซังครับผม
กีชัง
วายุ
วายุฮยาว
เอ่อ ชื่อจริงชื่อว่า
วายุฮยาวครับ
เด็กชาย
ชิชิ
เด็กชายอะไรครับ
ไม่เจ็บฮอน
วรวิทย์แก้วประโคน เด็กชายวรวิทย์แก้วประโคนมาไหม
มาครับ
ใครชื่อเด็กชายวรวิทย์แก้วประโคนยกมือขึ้น
เย้เย้
ใครชื่อวายุคอขาว
เย้
คอยาวยกมือขึ้น
เย้
วันนี้ไปเรียนไหมครับ
ไปเรียน
แตงโม
คุณไม่รอน
กล้วย
ป้าบานานา
ส้ม
โอ้ย
แอปเปิล
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
สตรอเบอรี่
สปอร์
หัว
เอ็ดหัว
eye
ไอตา
ear
ยาหู
nose
นมู
mouth
มาปาก
arm
แหม
hand
มือ
เท้า ขา leg ขา นักเรียนไม่ตั้งใจเลยนะครับผมตอนนี้ครับ นักเรียนเป็นลิงครับผม มด
มด
งู
หูนี่แหละ
ควาย
ไอ้บอกเกลือ
หมา
หมาตก
แมว
เจ้าเห็ด
เสือ
หัวห้าตก
สิงโต
ฉันก็จะอ่อน
ม้าลาย
เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยว
ช้าง
เรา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 
แม่วัว
ทำแม่เรือ
แรบบิท
ใจเริ่ม
กวาง
เอาแล้ว